เนื่องจากการติดต่อทั้งการเมืองและการค้ากับประเทศตะวันตก ในช่วงระหว่างรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อิทธิพลศิลปกรรมแบบตะวันตกได้หลั่งไหลเข้าผสมผสานงานเขียนจิตรกรรมไทย จากแบบประเพณีสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ในแบบพระราชนิยมรัชกาลที่ 4 ดังจะเห็นจากฝีมือพระอาจารย์อิน หรือที่รู้จักในวงการว่า ขลวยอินโขง ที่เขียนเป็นภาพฝรั่งแต่ปลูกเรื่องเป็นปริศนาธรรม ที่วัดบรมนิวาส และวัดบวรนิเวศกรุงเทพ กล่าวโดยทั่วไปงานจิตรกรรมไทยในยุคนี้ คือประตูแห่งการเริ่มต้นแบบจิตรกรรมไทยประเพณี ประยุกต์ตะวันตก ตั้งแต่การนำความคิด การเขียนภาพแบบสมจริง มีความลึกไกล เป็นภาพสามมิติ การคำนึงถึงสภาพสมจริง โดยเริ่มมีการเขียนภาพเหมือน ซึ่งเขียนขึ้นตามแบบอุดมคติ ลักษณะบางประการ ได้ปรับปรุงจากแบบแผน เช่น ผนังด้านหลังพระประธานมักไม่นิยมนำคติไตรภูมิมาเขียน โดยจิตรกร ได้เขียนภาพตามจินตนาการอย่างหลากหลาย ไม่ยึดติดแบบแผนใด